อ่า เป็นไงครับคุณเติ้ลตอนนี้
อืม
คุณเติ้ลอยู่ที่ไหน คุณเติ้ลอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ เทพ
สมมติที่ถ่ายหนังไงถ่ายหนังไง
ฮะ
อยู่ที่กรุงเทพ
อันนั้นเป็นแพนเค้กอันนี้ก็ณเดชน์
กรุงเทพ อ่า แล้วสรุปคุณเติ้ลคือณเดชน์หรือเปล่า
เอาลูกมาลงครับ
หรือว่ายังไงอ่ะแล้ว อ้าวแล้วจะเดินหนีไปไหนครับ คุณเติ้ล
เอ้ย
คุณเติ้ลเขินเหรออ่าคุณเติ้ลเขินเหรออ่าเป็นดาราหน่อยสิคุณเติ้ลอ่ะ
นี่ถือนี่ด้วยเต้นถือนี่ด้วย
อ่า อ่าคุณเติ้ลอ่า
เหม็นอะไรอ่ะ
นี่ณเดชน์เนี่ยชื่อณเดชน์
อ่า อ่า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  อ่าอ่าชูชูชูขึ้นนะ เติ้ลคือ เติ้ลคือ
เอาเห็นหน้าเลยพี่
เอ อเห็นหน้าดิ
หน้าเลย เห็นหน้าเลย
เออเห็นหน้าเห็นหน้าเออ
นี่ผมณเดชน์ครับ
เห็นหน้าเออ ผมณเดชน์ อ่า อ่ะแล้วหนูล่ะคะหนูชื่ออะไร อะไรนะ อ่าหนูชื่ออะไรคะ หนูหันหน้ามองกล้องสิหนูชื่ออะไร หนูเค้กหนูชื่ออะไร ฮะ
แพนเค้ก
พูดดังๆ
แพนเค้ก
เหรอแพนเค้กอายุเท่าไหร่แล้ว
ไม่
เอาไม่รู้ได้ไงอ่ะโตขึ้นหนูแพนเค้กอยากเป็นอะไร โตขึ้นหนูแพนเค้กอยากเป็นอะไร
ฉันไม่รู้เลย
อะไรนะ
ฉันไม่รู้เลย
เอาเหรอ ไม่ชอบอะไรเหรอ
ตีแล้วเหรอ
ไม่อยากเป็นโคโยตี้แล้วใช่ไหม อยากเป็นไหมโคโยตี้อ่ะ